คลิปนี้มาเป็นชิ้นที่ 12 ชิ้นนี้ผมดูรายละเอียดของเอกลักษณ์ของหลวงปู่ ครบถ้วนสมบูรณ์อีกชิ้นหนึ่ง แต่พอได้ ดู เนื้อหามวลสารชิ้นนี้ เลยนึกย้อนถึงอดีตที่ เคยได้เห็น เนื้อมวลสารลักษณะแบบนี้แต่ก็ ไม่ใช่แบบเดียวกัน มี ความปรุงแต่งในเนื้อหามวลสาร ค่อนข้างจะฝีมือมาก ซึ่ง เท่าที่ผมเห็นจากบุคคลที่ น่าเชื่อถือ จำนวนหลายคน และ ใน บางคนในกลุ่มนี้ ก็จะมีกันคนละ หลายชิ้น นับเป็นร้อย หรือเป็นพัน ก็ว่าได้ ซึ่ง ผมก็แปลกใจตั้งแต่ ตอนนั้นแล้วว่า ทำไมบุคคลเหล่านี้ ถึงได้มี สมเด็จวัดระฆังกัน คนละจำนวนมากขนาดนั้นมันเป็นไปได้หรือ ที่จะเป็น ชิ้นพระ ของหลวงปู่ ทั้งหมด และยังมี เนื้อหามวลสารที่เป็นลักษณะ ที่กล่าวกันในวงการนักอนุรักษ์ว่าเป็นเนื้อปูนเพชร ซึ่งก็เห็นจำนวนหลายชิ้น และเนื้ออีกอย่างที่ตั้งชื่อกันคือเนื้อโกเด นั่นก็มีหลายชิ้นเช่นกัน